สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮา มาเบิ่งบรรยากาศ อยู่ สวนอ้อยคือเก่าแล้วพี่น้อง แต่มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเป็นมื้อพิเศษกว่าทุกมื้ออีกมื้อนึง เฮ็ดหยังเนาะอาจารย์ตายเนาะกุกกุกเกียเกียน้ำปูเนาะ น้ำปูน้ำยา
ทำความสะอาดขอพรจากปู่ มื้อนี้ไร่โชคเฉลิมวุฒิเพิ่นโชคเพิ่นหมาน เพิ่นบนบานศาลกล่าวไว้พี่น้องเฮาผู้ใดจะได้ตัวดีติดตาม
ค่ะ
ตอนนี้ผมมุ่งหน้ามาก่อนกับแม่ลำพอกับแม่ชายมาทำความสะอาด
ทำความสะอาดมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีวันพิเศษกว่าซุมื้อ
แม่นครับ
อยู่กับไฮ่อ้อยคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดออกดีๆ พี่น้องเฮาสิรอติดตามคือกันเฮ็ดออกดีๆ เอาต้นนั้นนำนะพ่อ กรีดๆออก อยู่ไร่โชคเฉลิมวุฒิพี่น้อง หรือว่าหม่องสถานที่แห่งนี้ใส่ฉายาว่า แปลงปูโกเพราะว่านี่คือต้นโกพี่น้องต้นโกใหญ่ ต้นโกใหญ่แปลงปูโก รอติดตามพี่น้องรอติดตามว่าอาจารย์ใต้ ทางหญ้าทางยูออกเฮ็ดหยังวันดีแบบใด เฮ็ดแบบใด รอติดตาม
ตอนนี้อาจารย์ใต้สารงานต่อพี่น้อง เกลี้ยงเรียบร้อย นี่มาฮอดแล้ว มีการเลี้ยงปูอีกครั้งหนึ่งเต่าแก่น้อยก็มามื้อนี้ดีครับ อีพ่ออีแม่พ่อส่วนแม่ส่วนเฮานะครับเลี้ยงเท่านี้บ่คือเลี้ยงบ้านเพราะว่าเป็นเลี้ยง เจ้าที่เจ้าทานที่บนบานศาลกล่าวไว้เพิ่นโศกเพิ่นหมานเพิ่นหมานหยังพี่น้องนี่ล่ะครับ
อ้อยหมานทุกอย่างทุกแนวหมานโชคหมานทุกอย่าง
ขอให้หมานอ้อยนะครับเอ้ยอ้ายน้องนุ่งอีพ่ออีแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ออกมาตุ่มมาหุ่มคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวแม่โซนเราสิเป็นผู้ ผ้า คำบอกคำจานะครับ คลิปนี้นะครับไปโชคเฉลิมบุตรเพิ่นโชคเพิ่นมา มองนี่เพิ่นเดินพ้นปูโกว่าซั่นปูโกตั้งแต่ลูกเต่าลูกหลานมาอยู่มาเซาที่เฮ็ด นะครับ พี่น้องเพิ่นแต่ว่าที่มองนี่เป็นได้เซาเพิ่นนะครับพี่น้อง ประมาณ50ไร่ด้วยหรือ40ไร่นี่แหละนะครับ อาณาเขตบริเวณนี้นะครับ อาณาเขตบริเวณนี้ นะครับ อ้าว ทำกัน นะเฒ่าแก่เพิ่นก็มาแล้วนะครับ เฒ่าแก่ก็มาฮอดแล้ว เอานั่งถ่า ส่วนแม่ส่วนเฮาก็มาฮอดแล้ว นะครับ ตอนนี้เป็น
เวลาอันสมควรแล้ว
เลยเวลาสมควรแล้วว่าซั่นเสียกิ้วว่าเหลืออีกอยู่แปลงหนึงพี่น้องเหลืออีกอยู่แปลงหนึง เหลืออีกอยู่แปลงหนึง นะครับ โอ้ อีกวันอาทิตย์ไปอีกแปลงวันห้วยไผ่ว่าซั่น นี่ครับ อาทิตย์ไปอีกแปลงห้วยไผ่ บอกโซนเหลียวไป
หลายแหม
ฮะ หลาย
หลาย หลายร้อยไร่ หลายร้อยไร่
แม่นนะครับ
แต่ว่าบางหม่องที่เพิ่นเคยเฮ็ด
แม่น
ที่เพิ่นเคยเฮ็ด หรือว่าโตแต่เฮานี่ก็ตามความเชื่อ เอาไปเว้าไปจาเพิ่นไว้ เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่น
โชคหมานนำ
ก็เพิ่นก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้ลูกหลานโชคหมานนำ
ถือโอกาสโฮบใส่กันไปเลย
แม่น เอา โฮบไป
พอส่วนแม่ส่วนเฮาก็มาละ โซนแก้ว โซนเขา เอา อันนี้อ้ายผู้ใหญ่ โซนงอก โซนงอก
ข่อยบ่แปลกใจดอก ไปเอาใบเกิดหลานเขาบ่ให้น่ะ
<laughs>
เขาบ่ให้ เขาย่าน เขาว่าเขียนหนังสือออกบ่ เออ หนังสือออกบ่ เอาหลายนั่น
โซนงอก ไปเอาใบเกิดหลานมา
ว่าสิว่าจังซี่ล่ะว่าซั่น เจ้าสิเอาจากภาษา
เออ
คนละไล่เบิ่งออกไปจากประเทศแล้วเนาะ ห้าประเทศแล้ว ออกไป ห้าประเทศแล้ว
เจ้าก็สิบ่ว่าให้เขาอายติเนาะ
ก็สิเว้าย่านเขาอายเจ้าของซั่น
โอ้ย ก็ยังบ่ฮู้จักแล้ว
เอาสิเริ่มปะ
เออ
ประเทศมาเล
เขาว่าให้
ประเทศเกาหลี
เออ
ประเทศสิงคโปร์ ประเทศไต้หวัน ประเทศลาว
เออ
ประเทศไทย หกกับประเทศไทย
เออ หกกับประเทศ <laughs> เอาใบเกิดให้หลาน เพิ่นได้หลานชาย
ไปมาแล้ว ผู้ชายหกแผ่นดินเหรอเนี่ย
เออ ผู้ชายหกแผ่นดิน อุปาโธ่ เอา
แต่เดี๋ยวนี้เขาบ่ให้ไปจักประเทศ
เออ
เขาให้อยู่แต่ประเทศเราไงนี่แหละ
ประเทศเราใหญ่ เอา เอา พ่อลุงใหญ่ก็มาแล้วนะครับ พ่อลุงใหญ่
ลูกพ่อเฒ่ายน
ตายน
บอกว่านั่งบ่ได้
ตะกี้ตะเวนตกนี่พี่ไหม
กำลังพิจารณากันอยู่
ปูเพิ่นบ่อยาก เออ
เอาใส่จาน เอาใส่คุ้มขึ้นไปแต่ละอัน
อันนี้เพิ่นเห็นบ่ หินหลายบ่นี่
บนปลูกอ้อยครับพี่น้อง อ้อยแปลงนี้ปลูกใหม่ครับพี่น้อง ปลูกใหม่ ท่วมหัวยืนมือแล้ว ท่วมหัวยืนมือใกล้จะได้ตัดแล้ว อีก 2-3 เดือนข้างหน้า เอาให้โชคๆ มันๆ ให้งามๆ เด้อ สุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องนะครับ อ้อยแปลงนี้นะครับ เสี่ยจิ๋วเป็นผู้บนไว้นะครับ อีกแปลงหนึ่งวันอาทิตย์ว่าซั่น ทางนั้นก็งามคือกันนะครับ พี่น้อง ปีนี้ให้โชคเฉลิมวุฒิ โชคๆ มันๆ วิทย์หนี้วิทย์สิน ร่ำๆ รวยๆ นะครับพี่น้อง พี่น้องเอา พ่อใหญ่กำลังทำความสะอาดให้ปู่อยู่นะครับ พ่อลุงใหญ่ <laughs> ลุงใหญ่นะครับ พี่ชายใหญ่ของแม่ลำเภา
บ้านมีช้างม้างัวควายอยู่แม่นตัวนี้ ฮะ ปู่แม่ ปู่บ้านมีช้างม้างัวควายอยู่ มีตัวนี้แม่ สำบายแต่ว่าบ่เลี้ยงม้า
บ่ได้เลี้ยงเลยว่าซั่น ปู่แล้วว่าคันโชคหมาน เราสิ ปู่แล้วว่าอยากได้รถพ่วงว่าซั่น แม่นครับ
คันซั่นก็บอก
บอกตัวงามๆ ตัวนะ บอกตัวงามๆ ตัวมันแม่น
ตัวมันแม่นสามตัวก็ได้ หาแต่บอกพ่อหกตัวหรอ
<laughs> เอารถพ่วงเลย
เอารถพ่วงเอามา เอางัวเอาควาย คือเขาเจ้าตั้งไว้เอาก่อนได้แปดเยอะนะ
<laughs>
แต่ละทูบเทียนนะ
บ้านศาลกล่าวเอื้อยอ้ายน้องนุ่งตุ้มโฮมกันนะครับ อีพ่ออีแม่ที่เพิ่งพาอาศัยนะครับ ไปละ ไปลำเภาไปละ
มาเลี้ยงมาหากันทุกปีครับ ปีนี้ก็ได้
ตั้งรถ ตั้งรถ
ก็มาหา
อันนี้เอาไว้ใส่
ก็ตั้งไว้เทิงอะไรยะเขา
ปีนี้ฝนตกดีมาบ่ได้เนาะ
เอานี่ เออ นี่ไว้ข้าง ไว้ข้างใน ไว้หยังก็ได้ดอก
ร้านเสียคิ้วเจ๊สายเพิ่นก็มาเลี้ยงถวายหัวหมูคือทุกปีนะ
เคยทำ เคยทำ
ลมก็คือพัดแห้ง
หอย หอย หอยข้างใต้ หอยข้างเทิงก็ได้
<laughs>
เนี่ยในเฮียนตัวเจ้าเขาบัง ไปบัง ไปบังเนาะ ก็ฮบแน่ล่ะ ปีหนึ่งก็ฮบทีหนึ่งดอก
เลี้ยงทุกปีนี่ครับพี่น้อง
ปีหนึ่งก็ฮบทีหนึ่งดอก
ปีนี้แฮ่งสิงามคักกว่าเก่า ให้อ้อยราคาดีๆ อ้อยราคาดีๆ ให้ลูกให้หลาน ให้วิดหนี้วิดสิน ให้ได้หมื่นตัน พันตัน ร้อยตัน แสนตัน นี่ครับ อ่ะ ถวายของอาหารหวานคาวทุกสิ่งทุกอย่างนี่ครับ หัวหมู ไก่ นี่ครับ ผลหมากรากไม้นะครับ น้ำส้มน้ำหวาน
เบิดกำก็ได้
พ่อใหญ่เป็นผู้จุดธูปบอกกล่าวนะครับ อ้ายผู้ใหญ่นี่ครับ
เฮ็ดได้
เทเบียร์ไปนี่
ยัง ยัง
เทเบียร์ไป
ยัง ยัง นำ
<laughs>
ดังว่าซั่นติ
ยังก็ พ่อใหญ่ว่ายังก็
ไอ้หมอแค่ได้ย่างถืกใจเลย
โอ้ย
จัดเต็ม
จัดเต็มเลย
จัดเต็ม
ปีนี้จัดเต็ม
เฮ้ย งอก
โศกๆ มันๆ สามตัวได้จะได้รถพ่วงนี่เนี่ย
มื้อนี้ก็มาเลี้ยงปู ปูครับ เอิ้นปูครับมื้อนี้ ว่าถ้าพากันว่างเฮ็ดงานเฮ็ดหยังแล้ว
ไฟเจ้ามา
โอ้ย
เอาทางพอใส่
เว้ย อดเอาสักคนนี้
<laughs>
เฝ้าร่มเทียจังว่า
เฒ่าแก่แม่ญิง เจ๊สายก็กำลังถวายน้ำนะครับ เอา <laughs> สองเฒ่านี่กำลังจุด <laughs> มันลมแฮง อากาศดีดีนะครับพี่น้อง ซุ่มเย็น อากาศร่มเย็นดีดี นี่ครับ เอา ศีลออกพ่อ ศีลออก
อวยธูปลงดินคือพญาพล
ครับ ฉีดยาแล้ว
พญาพลเราอวยธูปลงดินแล้วเนี่ย
หมอพราหมณ์ พ่อพราหมณ์คนนี้ครับ
จัดเต็มเลยมื้อนี้ มีเท่าใดให้เบิดเลย บ่ให้เหลือจักอันเลย
นี่อ่ะ
กำลังยากใส่ธูปใส่เทียนครับ
เออ เจ๊เผากับกำธูป
เออ
กำปลายๆ มันเนี่ย กำปลายๆ มัน
เอา
มีเท่าใดให้เบิดเลย บ่จงเลย
เออ
ใส่ธูปเลย
ใส่ให้เบิดเลยว่าซั่น เออ เอ้ย จัดเต็มเลยปีนี้ เอ้า คลิปนี้พาพี่น้องเฮานะครับ ไร่โชคเฉลิมวุฒิเพิ่นโชคโชคหมานหมานนะครับ เพิ่นโชคเพิ่นหมาน เพิ่นร่ำเพิ่นรวยนะครับ เพิ่นก็เลยเลี้ยงปู่นะครับ เพิ่นเลี้ยงทุกปี แต่ว่าปีนี้พิเศษแหน่จักหน่อย จัดเต็มเลยว่าซั่น เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ